I saw the light go down on Baker Street. Don't know exactly where she wants to meet. The last cigarette, a broken phone. The rain's gonna be really soon.
สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนนะคะ ห่างหายกันไปนานมากนะคะ กับคลิป 18 บวก อ่านไพ่แบบ 18 บวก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 นะคะ พอดีว่าก็ไม่ได้ทำมาพักใหญ่ๆเลย พักใหญ่ๆคือ 2 ปี แต่ว่าเพื่อนๆถามเข้ามากันเยอะมาก เพราะว่า มันเป็นคอนเทนต์ที่ไม่ได้ทำให้รู้สึกว่ามีอารมณ์นะคะ <laughs> แต่ว่า ฟังแล้วมันคลายเครียดมันตลก เพราะฉะนั้นวันนี้เราก็ฤกษ์งามยามดีก็คิดว่า หลายคนถามเข้ามาก็ควรที่จะทำสักเล็กน้อย เพราะฉะนั้นนะคะ อย่าลืมมาดูกันแหละ แล้วก็ถ้ามาดูแล้วอย่าลืมดูโฆษณานะคะ ใครที่อยากสนับสนุนทางช่องก็ให้ Super Thanks หรือมาซื้อหินซื้อไพ่ซื้อเทียนหอมก็ได้นะคะ แต่ว่านะ ก็ไม่รู้สิว่า 18 บวกของเราจะเป็นเช่นใดบ้าง เพราะฉะนั้นไม่ต้องเสียเวลามาลุยกันเลยนะคะเพื่อนๆ เพื่อนๆ คนไหนที่สนใจอยากได้กำไลหินสวยๆนะคะ เนี่ยมีโอ้โหเยอะแยะมากมายเลย อันนี้คือตัวอย่างนะ รูปภาพถ่ายรูปภาพสินค้านะคะ ถ่ายจากสินค้าจริงเลย เพราะฉะนั้นถ้าอยากได้ก็ไปดูใน Shopee ได้นะคะ หรือว่าทักมาถามก็ได้ มีเยอะมากจริงๆเลยนะคะ เป็นหินแท้ๆเลยเกรดพรีเมียม แต่ว่าขายในราคาย่อมเยา หลายๆคนซื้อกันไปบ้างแล้วนะคะ ส่วนใครที่อยากได้เพิ่มก็มาดู ใครที่อยากได้ใหม่ๆก็มาซื้อกันจัดกันไปเลย มีเยอะจริงๆนะคะ ถ้าเห็นในแบบแล้วไม่ชอบ มาถามได้นะคะว่าสามารถร้อยแบบนี้ใช้หินอันนี้อันนี้อะไรอย่างนี้ได้หรือเปล่าก็มาถามได้นะคะ ขายกันอยู่เรื่อยๆเลยนะจ๊ะเพื่อนๆเห็นไหมสวยมากเลยนะ เยอะแยะมากมายหลายรูปแบบเลยนะคะ โอเค ยังไงก็อย่าลืมมาสนับสนุนกันนะคะ มาค่ะ <laughs> กับคอนเทนต์ที่เราแบบห่างหายกันไปนานมากเลยนะคะ คอนเทนต์ 18 บวก เราจะมาอ่านไพ่ในแบบฉบับ 18 บวกกันนะคะว่า คนที่อยู่ในใจของคุณนะคะ เขา มีการจินตนาการถึงคุณว่าอย่างไรบ้างเนาะ ก่อนอื่นเลย ขออุ่นเครื่องด้วยการเปิดพลังงาน สุดเร่าร้อนของเขาก่อนนะคะ อ่ะ มาฮึบแม่ เราอะได้คำศัพท์ใหม่ๆนะ มาเยอะมากเลยเรื่อง 18 บวกเนี่ย มีคนสอนมา ก็เลยเห่อสักหน่อยหนึ่งนะคะ <laughs> อ่ะ โอ้ อะไรเนี่ย โอ้ย อะไรเนี่ย อ่ะ Ten of Wands Reverse นะคะ ดูเหมือนจะอารมณ์ค้างอยู่นะ ตอนนี้ไม่รู้ไปค้างมาจากไหน <laughs> นี่เราบอกแล้วคลิปนี้มันจะขำขันนะ มันไม่ได้ออกแนวแบบโอ้โหมีอารมณ์นะฟังแล้วมันขำมากกว่า ฮึบมา โอ้เลข10เยอะจัง Ten of Swords คุณคะ <laughs> รู้แล้วทำไมเลข10เยอะ <laughs> เริ่มคึกคักเลยเห็นไหม มันจะต้องมีบางอย่างที่เกิดขึ้นนะสิ เพราะว่าดูเหมือนจะแบบของขาดนะ คนนี้ของขาดอยู่ Wands มาอีกแล้วอ่ะ Five of Wands upright โอ้ย <laughs> ถอนหายใจ อ่ะอันนี้อะไรเนี่ย อันนี้ Queen of Swords Reverse นะคะ คุณคะเขาไม่ชอบบทคุณหญิงเย็นชา คุณชายเย็นชาเขาชอบบอกว่าทะเลาะกันตบตีแบบว่าเขาเรียกอะไรอะ ตบจูบตบจูบอะไรอย่างเงี้ยนะ Three of Cups upright <laughs> make up sex ว่างั้นนะคะ เฮ้ย บ้าบอจริงๆนะเราเนี่ย Four of Pentacles reverse นะคะ โอ้แฟนตาซีแกนี่ใช้ได้อยู่นะเนี่ยว่าไป อ่ะ แล้วก็ Judgment upright <laughs> Four of Wands reverse นะคะ โอ้แฟนตาซีเยอะอยู่คุณ จริงๆ โหดอยู่นะ <laughs> อ่ะ แล้วก็ Ten of Pentacles upright แล้วก็ The High Priestess ค่ะ upright โอเค มา พลังงานโดยรวมๆในเรื่อง 18 บวกของคนคนนี้นะคะ อ่ะ บอกก่อนนะ อย่าไปจริงจังมากนะ เราบอกแล้วว่าอันนี้ เพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะคะ อย่าไปซีเรียส แต่ก็เอาไว้สนุกสนุกพอ พลังงานในตอนนี้คือคนคนนี้รู้สึกว่าชีวิตของเขาเนี่ย มันมีเรื่องราวมากมายก่ายกองที่ต้องไปทำนะคะ เวลาที่จะทำบางสิ่งบางอย่างให้มันเสร็จสมบูรณ์ก็ไม่มีสักที พอเสร็จแล้วก็กะจะทำอีกก็ไม่มีเวลาอีกแหละ งานการรัดตัวชีวิตส่วนตัวยุ่งเหยิงดังนั้นนะคะ มันก็เลยเป็นที่มาของจินตนาการแบบแปลกๆสุดโต่งเขาก็คือ <laughs> อันนี้จินตนาการนะคะ มันไม่ได้หมายความว่าจินตนาการแล้วจะต้องทำในชีวิตจริง เฮ้ย มาต่อ <laughs> เขาจินตนาการว่าคุณกับเขานะคะ เป็นคู่รักกัน อาจจะแต่งงานหรืออะไรก็ตามแต่นะ แล้วทีนี้ก็ไปเจอคู่รักอีกคู่หนึ่งที่ค่อนข้างที่จะเปิดกว้างมาก จากนั้นก็สลับคู่กันดูว่ามันจะเป็นอย่างไร แต่ว่าพอทำไปแล้วนะคะ อีแต่คนนี้ก็แอบหึงหวงขึ้นมา ทั้งๆที่มันเป็นแค่เรื่องจินตนาการนะคะ ทีนี้เสร็จปุ๊บนะ ไม่รู้แหละ ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น เราเข้าใจเลยว่าทำไมบางอย่างที่เขากำลังทำมันไม่เสร็จสมบูรณ์สักที อันนี้ไม่ต้องอธิบายก็น่าจะเข้าใจนะ อะไรที่ทำแล้วมันไม่เสร็จสมบูรณ์เนี่ย โตแล้วนะคะ ถ้า innocent มาก คลิกออก ถ้ายังไม่ถึง 18 คลิกออกไปเลย ไม่รู้เรื่อง เดี๋ยวจะตามไม่ทันพี่ๆเขาเนาะ อ่ะ จริงๆมันไม่มีอะไรเลยคุณเขาจินตนาการสั้นนิดเดียวเลยอะว่าเขาอยากจะลองแลกคู่ดู แต่ว่าพอแลกไปแล้วไม่ได้เพราะว่าหึงหวง เพราะฉะนั้นจะเสียเวลาทำไมล่ะ ในเมื่อเขาจินตนาการแค่ตรงนี้ เรามาดูที่มันเกี่ยวกับคุณโดยตรงเลยดีกว่าว่าเขาคิดอะไร เพราะว่า เขาไม่อยากแชร์คุณกับใครหรอกเขาขี้หึง ถึงแม้จะคิดไปเรื่อยนะคะ แต่สุดท้ายทำใจไม่ได้หรอกหึงมาก <laughs> คุณต้องเป็นของเขาแค่คนเดียวนะ เขาไม่แบ่งคุณกับคนอื่น แม่ดูซิว่าสิ่งที่เขาอยากจะทำมีอะไรบ้างนะคะ เวบมา อ่ะแม่ อ่ะเขาบอกว่าเขาจินตนาการเรื่องคุณนั่นแหละ ก็รู้เนี่ยกำลังถามอยู่นี่ไงว่าจะทำอะไรต่อ อ้าวจินตนาการเรื่องคุณแล้วไงอีกจ๊ะ ว้าวเขาบอกว่าความเสน่หาของเราเนี่ยมันไร้ขีดจำกัดจริงๆเลยอะ่ะมันทำเป็นมันไม่ใช่มันทำเป็นมันเป็นอะไรที่ทำให้เขารู้สึกเสพติดมากๆเลยนะคะ ติดง่ายหายยาก ยิ่งกว่ายาเสพติดอีกนะ เขาบอกว่าตัวคุณเองนี่นะคะ จุดไฟให้เขาติดพลึบขึ้นมาเลย หลังจากที่มันมอดดับมอดไปนานมากแล้ว แต่อยู่ๆพอคุณโผล่เข้ามา มันก็มาเองเลยติดพรึบ แล้วคุณก็งงว่า กูยังไม่ได้ทำอะไรเลย มึงเป็นอะไร โอเค <laughs> มันจินตนาการนะคะ ไม่ต้องไปใส่ใจว่ามันจะต้องจริงไม่จริง เอาแค่คำขันพอเนาะ ซึ่งบางทีอาจจะจริงก็ได้ไง ใช่ไหมล่ะ เขาบอกว่าเขาอยากจะจูบคุณทั่วตารางนิ้วนะคะ ทั่วทุกตารางนิ้วบนร่างกายคุณเลย แต่ว่าก่อนอื่นต้องไปอาบน้ำก่อนนะ เดี๋ยวมันจะเหม็นเนาะ เพราะว่าประเทศไทยนะ อันนี้แค่ประเทศไทยนะ อากาศมันร้อน ฝุ่นมันเยอะ มันสกปรก อย่าลืมเรื่องความสะอาด ต่อ เขาก็หวังเหลือเกินว่าคุณกับเขาจะสามารถอยู่กันแบบนี้ได้ตลอดไป ไอ้แบบที่จุ๊บกันทางล่างนะคะ จุ๊บไปเลยอะ จุ๊บทั้งตัว ถ้าตัวใหญ่ก็จุ๊บนานหน่อย เพราะว่าพื้นที่มันเยอะนะ อ่ะ คุณนี่แบบมันเลิศจริงๆเลย สุดยอด ยังไม่ได้ทำอะไรเลย มันจะสุดยอดตรงไหนเดี๋ยวนะแป๊บหนึ่ง ไม่เป็นไรค่ะเพื่อนเรามีอันเล็ก อันเล็ก สุดยอดอยู่นี้ ค่อยๆ อันนี้อุ่นเครื่องอยู่นะ อุ่นเครื่องอยู่ อ่ะ คุณน่ะมีอิทธิพลมากรู้ไหมมีอิทธิพลมากๆเลยสำหรับเขาเนี่ยแค่เห็นเดินผ่านมาก็วูบวาบแล้ว อาการไม่ค่อยดีเหมือนจะเป็นไข้ <coughs> อะแล้วเขาก็ชอบมากเลยที่คุณเป็นคนที่เซ็กซี่โดยที่คุณไม่ต้องพยายามนะคะ <laughs> เราจะฮือทำไมเนี่ยอะ <laughs> คุณทำให้เขาใจหายไปเลยนะคะหายแวบเนี่ยบอกแล้วแค่เดินผ่านก็หายแวบหายแวบแล้ว อ่ะอุ่นเครื่องพอยัง เขาบอกว่าเขาจะทำให้คุณเป็นของเขาให้ได้แสดงว่าตอนนี้ยังไม่ได้กันละสิ ไปได้กันซะเสียเวลาอย่านะ พูดเล่นเฉยๆอย่าไปลัดขั้นตอนเดี๋ยวมันจะอด อ่ะมาดูสิว่าอุ่นเครื่องแล้วมีอะไรต่อนะจะภาคต่อ คือ โอ้ยไม่ได้อ่านนานก็รู้สึกแปลกๆมันนะว่าไป <laughs> โอเคเขาบอกว่าเขาอยากที่จะร่วมรักกับคุณใต้แสงดาวมีสอเสือด้วยเพราะว่าเยอะดาวนะคะอยากจะร่วมรักกับคุณใต้แสงดาวหรือง่ายๆเลย กลางแจ้ง outdoor นะคะหรือไม่ก็ถ้าบ้านรวยหน่อยก็อาจจะแบบสร้างบ้านที่มีหลังคาดูดาวได้อะไรอย่างนี้นะ <laughs> มันไส้ อ่าฮะนี่คุณเองคุณก็ร่วมสนุกไปกับเขาสิอย่าปล่อยให้เขาเป็นฝ่ายทำอย่างเดียวคุณก็ร่วมสนุกด้วยอย่างน้อยถ้าคุณไม่ทำคุณก็อีเอ๊ะก็ยังดีนะคะจะได้เห็นว่าคุณเองก็ enjoy กับมันนะคะ อย่าแข่งเป็นไม้กระดานนะลูก <laughs> อ่ะต่อฮึบมา <laughs> นี่เห็นไหม เขาบอกว่าร่วมกับเขาหน่อยสิ enjoy ไปด้วยกันมาเล่นสนุกด้วยกันนะคะปรับเปลี่ยน กันบ้างก็ได้ position ตำแหน่งนะ เปลี่ยนบนเปลี่ยนล่างก็ได้นะคะไม่ใช่หวยนะ เซ็กส์นะ นะ <laughs> ไม่อธิบายเยอะคิดว่าคนดูเราว่าอ่านประมาณนี้ให้คุณไปจินตนาการต่อเองมันจะกระเจิดกระเจิงมากกว่าเราก็เป็นคนทะลึ่งเรายอมรับอ่ะต่อ เนี่ยรู้ไหม มันยังไม่เคยมีใครที่ทำให้เขารู้สึกเล่าร้อนได้เท่าที่คุณทำเลย คุณนี่มันสุดยอดจริงๆอะ Amazing มากเลยนะ ต่อ อ่ะ แล้วก็การปรากฏตัวของคุณเนี่ยนะคะทำให้เขาตื่นเต้นทุกครั้งเลยคุณคะเดี๋ยวเราอ่านหน้าไพ่ก่อนนะแล้วเราจะมานั่งอ่านเหมือนเดิมให้ทั้งหมดเลยเป็นมีเดียมร่างทรงให้เขานะคะ จะได้ entertain ไปด้วยกันเนาะ อ่ะฮะเขาบอกว่าเขาได้รับพลังงานจากคุณถึงแม้ว่าเราจะอยู่ห่างกัน แน่ใจ <laughs> ไม่ใช่แกคิดไปเองเพราะแกหื่นหรือเปล่าเหอะแหม <laughs> เขาอยากให้คุณนะ โดมิเนตเขานะคะทำไปเลยเป็นเจ้านายปั้วป้าปั้วป้าไปเลยเป็นผู้นำนะคะทำเลยลุยหรือสั่งเลยอยากให้เขาทำอะไรบงการไปจ้ะบงการให้สิ้นสุดไป เขาบอกว่าเขามีตัวเลือกเยอะเลยนะ ไม่สนสักคนสนคุณคนเดียวเพราะคุณเจ๋งสุดแล้ว ครับ มา แค่อยู่ใกล้ๆคุณก็เกิดอารมณ์แล้ว คุณขาแสดงว่ายังไม่เคยได้กันนี่อุ๊ย ยังไม่เคย <laughs> โอเคถูกแล้วถูกแล้วมันก็ไม่หยาบเท่าไหร่ใช่ไหมยังไม่เคยได้กันถ้าได้กันแล้วก็เขาอาจจะกำลังจินตนาการว่ายังไม่เคยได้ก็เป็นได้นะคะ เนี่ย เนี่ยโอ้ยมาแล้วค่ะโอ้โหร้อนแรงมาเลยค่ะอารมณ์ขึ้นมาเลยแต่ไกล ดังนั้นให้ระวังให้ดีนะคะโผล่มาพรวดพรวด <laughs> ตกใจแทนอ่ะมาทีนี้ขออนุญาตนะคะสวมพลังงานเป็นคนคนนั้น มาเริ่มเลย คุณรู้ไหมว่าเราอะนะ จินตนาการถึงคุณบ่อยมากเลย เรารู้สึกว่า สิ่งที่มันเกิดขึ้นเนี่ยไอความร้อนแรงต่างๆความเสน่หาต่างๆที่มันเกิดขึ้นมันเป็นอะไรที่เสพติดได้ง่ายดายมากๆนะ คุณเข้ามาแล้วมาจุดประกายไฟที่มันดับมอดไปในตัวเรานานแสนนานให้กลับขึ้นมาใหม่ เราอยากจะจูบเธอ ทุกตารางนิ้วของร่างกายเลยรู้ไหม เราก็อยากให้มันอยู่แบบนี้ตลอดไปแค่เราสองคนเท่านั้น ตัวคุณน่ะเป็นคนที่สุดยอดมากๆไม่รู้คุณจะรู้ตัวหรือเปล่านะ เพราะว่าตัวคุณเองเนี่ย มีอิทธิพลเหนือความรู้สึกกับเรามากๆเราชอบในความเป็นตัวคุณเองเพราะคุณเป็นคนที่เซ็กซี่โดยที่คุณไม่ต้องพยายามใดๆเลย แล้วมันก็ทำให้ตัวเราเองเนี่ยเมื่อได้อยู่ใกล้ๆคุณน่ะใจเรามันกระเจิงไปหมด สัญญานะว่าเราอะจะทำให้คุณอะเป็นของเราให้ได้เลย เราอยากที่จะมีอะไรกับคุณอยากที่จะร่วมรักกับคุณใต้แสงดาว แต่ เราก็อยากให้คุณน่ะมีความสุขร่วมกันสนุกไปกับเราเล่นไปกับเราก็ได้ ปรับเปลี่ยนกันสักเดี๋ยวนะขออนุญาต ทบทวนคำใหม่แป๊บหนึ่งก็เราก็สามารถปรับเปลี่ยนตำแหน่งกันได้เธออยากทำอะไรเธอทำได้เลย เพราะว่า ตั้งแต่เกิดมาเนี่ยมันยังไม่เคยมีใครที่ทำให้เรารู้สึกเร่าร้อนได้เท่าที่เธอทำเลยเธอรู้ไหมแค่การปรากฏตัวของเธอเนี่ยช่วงระยะเวลาสั้นๆมันก็ทำให้เราเกิดความรู้สึกที่ร้อนแรงแบบยังบอกไม่ถูกแหละ พลังงานของเธอมันชัดเจนแล้วก็ร้อนแรงแล้วก็อยู่กับเราตลอดเวลาเลยถึงแม้ว่าในบางครั้งเราก็จะอยู่ห่างกันแต่ แป๊บนึงนะคะ โอเคค่ะเพื่อนๆมาต่อค่ะ เมื่อกี้จำได้ไหมตอนที่เราเปิดไพ่ทาโร่ช่วงต้นๆที่ เขาบ่นว่าเขาทำอะไรไม่เคยเสร็จเลยเพราะว่า โดนขัดจังหวะตลอด แล้วก็มีคนโทรมาขัดจังหวะจริงๆ มากลับเข้าเรื่องของเราต่อ อ่ะเมื่อกี้ถึงตรงไหนแล้วถึงตรงที่บอกว่าเราอ่ะสามารถสับเปลี่ยนตำแหน่งกันได้นะ เราอยากให้เธอมีความสุขแล้วก็สนุกไปด้วยกันกับเราเธอสามารถทำอะไรก็ได้ที่เธออยากทำกับตัวเราได้เลย เพราะว่า มันยังไม่เคยมีใครที่ทำให้เรารู้สึกเร่าร้อนได้ขนาดนี้แค่การปรากฏตัวของเธอในระยะสั้นๆมันก็ทำให้เรารู้สึกมากๆแล้วหรือแม้แต่บางครั้งที่เราอยู่ห่างกันเราก็ยังได้รับพลังงานจากเธออยู่ เราอยากให้เธอเป็นคนที่ออกคำสั่งให้เราทำนู่นทำนี่บ้างนะเธออยากให้เราทำอะไรหรือเธออยากจะทำอะไรเธอออกคำสั่งได้เลยเพราะว่า เราอะอยากจะตกเป็นทาสรักของเธอจะแย่อยู่แล้วตัวเราเองนะเรามีตัวเลือกมากมายเลยแต่ว่าสิ่งที่มีไม่ใช่สิ่งที่มีคนคนเดียวที่เราต้องการที่อยู่ในใจของเรามันมีแค่เธอคนเดียวเท่านั้น ทุกครั้งเลยที่อยู่ใกล้ๆเธอเนี่ยมันก็ทำให้เราเกิดอารมณ์ไปซะละ เนี่ย เรากำลังจะไปหาเธอนะด้วยความรู้สึกเร่าร้อนทั้งหมดที่เรามีแมบ <laughs> โอ้ยสงสารนะคะ ไม่น่าเชื่อว่ามันจะเกิดขึ้นจริงนะที่เราบอกว่ามันมีแต่ไพ่10ที่กลับหัว สงสารเลยอ่ะโดนขัดจังหวะตลอด แม้กระทั่งจินตนาการอยู่ถึงคุณก็โดนขัดจังหวะจากโทรศัพท์นะคะอาหารมาส่ง เฮ้ยเพื่อนๆคะประมาณนี้นะเอาเป็นว่าจากหน้าไพ่นี้เท่าที่ดู ยังไม่เคยสัมผัสตัวกันด้วยมั้ง เผลอๆนะ เพราะปกติเราอ่านมันเคยออกมาทะลึ่งมากกว่านี้แต่อันนี้มาแบบ softcore มากๆเลยแสดงว่า ยังไม่เคยมีอะไรกันแต่ว่าถ้ามีไปแล้วก็ไม่เป็นไรนะคะมันอาจจะแบบเป็นการจินตนาการก่อนที่จะมีก็ได้แต่เท่าที่ดูคือ พลังงานใส่กิ๊กมากเลยแล้วก็ไม่เคยทำอะไรเสร็จสักอย่างเพราะว่ามีแต่คนขัดจังหวะ สงสารเลยอะ <laughs> แม้กระทั่งจินตนาการก็ไม่เสร็จ โอ้อย่าร้องนะคะอันนี้เราบอกพลังงานเขานะอย่าร้องนะอย่าร้องนะเริ่มต้นใหม่ได้ <laughs> โอเคเพื่อนๆประมาณนี้นะคะ รักกันชอบกันอย่าลืมกดติดตามนะจ๊ะเธอแล้วก็อย่าลืมดูโฆษณาให้ด้วยแล้วก็ มาอุดหนุนทางช่อง Super Thanks ดูโฆษณาซื้อหินซื้อไพ่ซื้อเทียนหอมทุกสิ่งอย่างที่พอจะสนับสนุนได้นะคะ เราก็อยู่กันแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆนะบ๊ายบาย วันนี้Tati Tarotมีสินค้ามานำเสนอค่ะสำหรับเพื่อนๆที่ชอบอะไรหอมๆนะคะ อย่างเทียนหอมอะไรแบบนี้เนาะวันนี้เราก็มีมาให้เลือกเยอะแยะมากมายเลยนะคะ อันนี้เป็น wax melt นะคะ wax melt มีหลากหลายกลิ่นหลากหลายแบบมากเลยนี่ก็ใช่ แล้วก็ อันนี้ด้วยจะมาในรูปแบบเหมือนช็อกโกแลตนะคะ มาซื้อได้เลยนะคะ มีเยอะมากมายเลย แล้วก็อันนี้อีกเป็น wax melt มีเยอะหลายกลิ่นนะคะ แต่ละคอลเลกชันมีอยู่ประมาณ 8-9 กลิ่น แล้วก็ อันนี้เป็นเทียนหอมซ่อนข้อความจากจักรวาลนะคะ เป็นข้อความที่ให้กำลังใจเหมาะกับสถานการณ์ต่างๆในชีวิตของคุณเนาะ อันนี้นะคะสามารถเป็นของขวัญให้เพื่อนๆก็ได้ด้วยนะ จุดไปสักพักหนึ่งแล้วเขาก็จะมีข้อความขึ้นมาเป็นข้อความให้กำลังใจต่างๆ ส่วนตัวนี้นะคะจะเป็นเทียนหอม The Fortune เขาจะมีสีซ่อนอยู่ข้างใน จุดไปจุดมาจะมีสีต่างๆเกิดขึ้นมานะคะ อย่างที่บอกไปคือ สีน้ำเงินนะคะ จะเป็นเรื่องเซอร์ไพรส์ที่เป็นเรื่องดีๆ สีแดง ความรักแท้ก็เริ่มจะเข้ามา แล้วก็สีดำนะคะ จะเกี่ยวกับเรื่องการเงินที่ดีๆ เพราะฉะนั้นอยากได้มาซื้อไป มันก็จะเป็นเทียนเสี่ยงทายแหละ อย่างที่บอกจุดเราก็จะมีสีให้เลือกนะ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นเทียนสำหรับราศีต่างๆ มีครบทั้ง 12 ราศีนะคะ พร้อมหินบำบัดข้างในด้วยนะ มีครบเลย อันนี้เป็น เทียนหอมซ่อนข้อความเช่นเดียวกันนะคะ จะเป็นข้อความจากเขาคนนั้นถึงคุณ เป็นในรูปแบบคล้ายๆกับ pick a card อะค่ะ แต่จะไม่ได้เป็นเทียนหอมในรูปแบบที่ว่า เราเลือกข้อความเราส่งไปให้คนนู้นคนนี้นะ ไม่ใช่ อันนี้เขาจะเป็นในรูปแบบที่ว่า เหมือน pick a card เลยว่าที่คุณจุดไปเนี่ย คนที่อยู่ในใจของคุณเขาอยากจะบอกอะไรกับคุณเนาะ ส่วนอันนี้เทียนหอมบอกรักนะคะ เดี๋ยวเปิดให้ดูด้านในแป๊บหนึ่ง เนี่ยจะเป็นหัวใจอย่างนี้นะคะ เป็นเทียนหอมบอกรัก เพราะว่าข้างในเขาจุดไปแป๊บหนึ่งจะมีข้อความบอกรักขึ้นมาให้ ข้อความเลือกไม่ได้นะคะ เพราะว่าเราทำมาแล้วเรียบร้อย แต่รับรองว่าเป็นข้อความจริงๆนะ สำหรับอันนี้ใครที่ชอบข้อความซุกซนซุกซนหน่อย เทียนหอมสีดำนะคะ อาจจะเหมาะสำหรับสาวๆซื้อให้หนุ่มๆหรือว่าหนุ่มๆซื้อไปจุดเองก็ได้กลิ่นหอมมาก ข้อความมีให้เลือกเยอะเลยนะคะ เนี่ยเลือกได้จะเป็นข้อความที่ซุกซนซุกซนหน่อย อันนี้สำหรับหนุ่มๆที่อยากซื้อให้สาวๆหรือสาวๆซื้อไปจุดเอง หรือแม้แต่กระทั่งซื้อไปเป็นของขวัญเพื่อนก็ได้อีกนะคะ โอเค ยังไงก็อย่าลืมมาสนับสนุนกันนะคะ มีอีกมากมายหลายแบบเลยใน Shopee ลิงก์อยู่ด้านล่างแล้วนะคะเพื่อนๆ